แห้วเฟรนช์ฟรายจากจังหวัดสุพรรณบุรีเอชา เอชา ชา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 น้อยแม่ นี่ค่ะพี่เบนเนทแห้วเฟรนช์ฟรายค่ะ แห้วเฟรนช์ฟรายเจ้าแรกต้นตำรับจากจังหวัดสุพรรณบุรี เรียกได้ว่าถ้าตามหาแห้วเนี่ยต้องมาที่สุพรรณบุรีเท่านั้นไม่มีแห้วแน่นอนค่ะ แล้วเขายังมีแห้วให้เลือกตั้งหลายแบบด้วยนะคะ
Yes.
เอ้ามีค่ะพี่เบนเนทมีสินี่อันนี้นะคะรสปลาหมึกรสบาร์บีคิวแล้วก็รสสาหร่ายเดี๋ยวโฟนแกะรสปลาหมึกให้ดูนะคะ packaging นี่คือ seal มาอย่างดีเลยนะคะน่ากินอ่ะ เฮ้ยกลิ่นทะลุแมสเลยอ่ะนี่นะคะเขาจะเป็นชิ้นแบบ โอ้โห กรอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะใครที่แพ้แป้งกลูเตนสามารถทานได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของกลูเตนนะคะแพ้แป้งกลูเตนก็กินแป้งแห้วได้ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญที่เบนเนทนำมาทำเป็นไข่มุกที่ใส่ในชานมไข่มุกด้วยอะของโปรดโฟนเลยค่ะพี่เบนเนท ใช่ค่ะพี่เบนเนทแป้งแห้วเนี่ยนำไปทำเป็นไข่มุกมันจะเหนียวหอมมีกลิ่นเฉพาะตัวของแป้งแห้วด้วยนะคะ
อร่อยและดีแบบนี้ไม่ต้องกลัวแห้วกันอีกต่อไป ยิ่งกินยิ่งเพลินเกินห้ามใจ รับรองถูกใจตั้งแต่เด็กไปถึงผู้ใหญ่ ฟินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ตามไปสั่งเร็ว